หนึ่งบมีกินปากสองบมีขี้แคลวเนาะสามก็คืนอนาะเหือคาวันสีนั่นเนาะสี่ก็คือแค้วฮะโบเป็นแมงเนาะ สบายดีนี่นี่ตอนทับขอบสู่ซองเอเชียไลน์อินยูเอสเอเอนี่อาจจะมาแบบแปลกแป็นบอเพราะว่าคอยอยู่ในรถเนาองหูบ้บอว่าเป็นอย่างคอยต้องอยู่ในรถเมนี่เนาะคือเก่าเส้นเคยเฮา,าสิมาแบง่งปั่นความหู้เนาะระวังความแตกต่างอยู่บ้านเฮาอะไรอยู่พี่เนาะ,ะถ้าเอฟซีผู้ใดเนาะคิดว่ามันมีประโยชน์ ต่อตัวเองและกัต่อสังคมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ด้วยความหู้เฮาเมื่อนี้เนาะก็คืออ,อยู่อเมิกาเนาะค่อยคิดว่าอันนี้สําหรับ FC อยซ่เมมังนอกหลายๆคนทุกคนเนาะอันนี้อาจจะหู้เหลือเป็นของธรรมดาเนาะแต่ว่าน,นี่ฮัสสีว้าถึง <in together. S 1> เด็กน้อยบ้านนอกคนหนึ่งเนาะ,อะเอาค่อยจะมาวัดที่โต่อยเนาะเอาค่อยเป็นตัวอย่างเลยเด้อเพราะว่านาะ <c oughs> ข่อยบ่มีพี่น้องเนาะแล้วก็บ่มีคนที่อันนั้นอ่ะให้คำแนะนำ่อยนะเวลาเฮ็ดอย่างนี้อาจจะเป็นความโซกร้ายของข่อยก็ได้เพราะว่านั่นนะคอยบ่ค่อยมีไผที่แนะนำ่อยเนาะจนจนกระทั่งที่ข่อยมาฮ่อนไม่กัดเนาะข่อยมาฮ่อนไม่กัดก็ยังบ่มีไผแนะน้ำอีกจนกระทั่งข่อยเอ่อเฮ็ดทุกคิดเฮ็ดอย่างเนาะแล้วก็จริงหู้หมู่อันน่ะคนไม่กัดอย่างเี่เนาะเขาเจ้าจิงแนะนำ่อยแล้วข่อยก็ไปเฮ็ดอืมบ่มอนไหมอะไรยังว่าอันนี้แหละข่อยจิงอยากบอกว่า สิ่งใดที่ค่อยหูล้ลราค่อยคิดว่ามันดีนะมีประโยชน์สิค่อยจะแบ่งปันน้องๆเนาะแบ่งปันมดทุกคนนั่นแหละว่ะซักๆโดยเฉพาะผู้ใดมาจากบ้านนอกหรือว่าคนทุกคนยากนะนะสิ่งที่มีความหู้มันนี่ก็คือโอเคค่อยสิไปอนามัยแคล้วโอเคแคล้วเฮงนะพวกเแาแคล้ว,วเห็นปะอ๋อคนอเมริกาโอเคหรือว่าคนอยู่เมืองนอกเนาะข้าเจ้าสี่อนามัยแคล้วข้าเจ้าทุกๆ หกเดือนนะพวกเจ้าหกเดือนโอเคอ่อฮะอันนั้นไม่ใช่เปล่นบอมันเป็นความความบอกเราอะไรกับความเสื่อที่แบบพิษพิษนะที่แปลว่านาน่ใครคิดว่าหลายคนอันนี้อันนี้ค่อยบุ้ง้องว่าพ่อแม่หรือว่าผู้ท้าผู้แก่เขาเจ้าเว้าไปไหนเนาะให้แต่ละคนฟังแต่ว่าสำหรับข่อยคอย่คอยใหญ่มาแบบนั้นเนาะพ่อแม่หรือว่าผู้ท้าผู้แก่หรือผู้มีประสบการณ์เนะขาเจ้าแนะน้ำข่อยแบบบุทถึกเนาะอ่า เขาสิส so ังเกตว่าเวลาเวลาผู้เฒ่าผ so so ู้แกใครเจ้ากินข้าวเนาะใครเจ้าสิจิ้มฟัน <carta> มันบ่นั้นเป็นสิ <người> ่งที่ถืกเด้อพ่อแก่วเด้อจิ้มฟันนั่นถืกโอเคผู้ใดบ่จิ้มฟันนั่นบ่ถืกโอเคผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าคอยเคยยินๆเนี่ยคนบอกคอยนะว่าบ่อยากให้แก้วห่างบ่บ่มักจิ้มฟันเนาะอันนั้นเป็นสิ่งที่พิษเข้าใจบ่พ่อแก่วอันนั้เป็นความเสื่อหรือความบอกเล่าที่พิษแก้วห่างน่ะแก้วน่ะมันมัน supposed to be เนาะแก้วนะมันมันต้องห่างกันน้อยนึงพ่อแก่ฮู้บ่เป็นหยัังงงต้อห่ากน เพราะว่าเพราะว่าเวลาเขากินอย่างแล้วนะบให้มันเปียค้างอยู่ฮ erm ั่นโอเคเวลามันเปียค้างอยู่หั่นเบนบอกปุ๊บมันสีเกลือเสื้อลาพวกแกบอสมมติหูแควมันเป็นแบบนี้บอสมมติมันอันมันห่างกันเบนบอล่ะนียังไปค้ายหั่นสิมันเกิดสีบวออกโอเคแควน่ะมันมันต้องแบบว่าน่ะมันรักการแท้ๆมันถึกแท้ๆเด้อคอยบอกเบนหมอแต่ว่านี่เป็นหมอบอกคอยเนาะหมอแ่วบอกคอยนะมันต้องห่างกันแบบนี้บอ โดยเฉพาะโมเมนต์ทั้งเทงนี่นะแต่ว่ามองกันนะมองกันนะมองยังไงมองอันนี้นี่นะคมพูว่ามองยังมองพื้นแก้วนะเฮือระวังเหือกกับแก้วเนาะมองนี่มันตั้งห่างกันไปนี่พวกเจ้าหลังจากเขากินอย่างแล้วมันบละเขาก็ต้องแบบว่านันจิ้มฟันให้มันออกโอเคแบบแนวมันเปื้มันเปื่อนเนี่ยมันค้าเนี่ยต้องเอาออกโอเคเอาออกเอาออกเอออกไปทุกมือต้องเอาออกทุกมือต้องออกทุกข้างที่กินข้าวต้องเอาออกหู้ว่าเป็นอย่างขึ้นเป็นแบบนั้นเพราะว่าคันมันค้าอยู่นี่ปุ๊บจินบอม โอเคมันสิมีสองสามแบบกระทบเนาะหนึ่งมันสิเป็นเสื้อลาสองมาอ่าถ้าสิสังเกตบอเวลเาเฮามูคูเฮาหลายคนบางมันสิมีดอกมันบอกทุกคนมันก็มีเหรอนี่คือว่าเอาความเป็นจริงมวาว่าเด้อทุกคนมันมีตาแต่ว่าเฮาสิรักษาไปได้โอเคข้อที่สองก็คือแบบมันสิมีกินปากโอเคพวกเจ้าถ้าผู้ใดบับวบวับวให้มันักษา แควหรือว่าเอาเอาเนี้ยเปลือกเปื้อนอ,ออกจากอันน่ะซองวางของแค่เน่ะมันสีมันสีมีกินปากนะครับปากเหม็นนะนะนั่นบอกเห็นบอกว่าเวลาเาไปอยู่นในมูคูน่ะบางคนนี่ปากเหม,ม็นเหม็นาะลำคานเหม็นบอปากเหม็นมันก็มีอันน่ะลายลายลายอยังก็มันก็มีหลายสายเหตุเนาะอ,นอาจจะมาจากลำไส้หรืออาจจะมาจากอย่างซีนบอแต่ว่านะ การที่แค้วเขาบดสะอาดหรือว่าเฮือกเขาบดสะอาดเฮือกเขาเนา่าแค้วเขาเน่าสินั่นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งมันบอลอโอเคมาดีมาประโยคที่สองเนาะประโยคที่สองนะฮาสีสังเกตเห็นบอว่านะคนัะค้นนะทุกคนยากบ้านเฮาหมดเลยว่ารวมกันทั้งครอบครัวรวมกันทั้งข่อยเองเนาะหรือว่าคนยมบ้านออกบ้านานาคือเฮาสอาบางคนหรือหลายคนนอ่ะเขาจะเป็นแคลแมงมันบอทึ่ดบึ อแต่ว่าสิสังเกตว่าคนอยู่ในเมืองในนะหรือคนอยู่กรุงเทพคนอยู่เวียงจันทร์หรือว่าคนอยู่อเมริกาสิขาเจ้าชิบุค่อยเป็นแข่แมงอและกินปากข,ข,กกขาเจ้กากับถ้าภัยโบรากากับต้องมีเนาะแต่ว่าถ้าผูดที่ขเขาเจ้าฮู้แท้ๆนะขาเจ้าชิบุค่อยมีกินปากกั้งบอและทิ้งสีสำคัญเนี่ยพวกเจ้าสีฮู้ได้จางไหนมันันน่ะเวลาเข้าแปนไม้แข่าซาหรือรบูชาหรืเ่เวลพเาพวกเจ้ากินข้าวแล้วหรือว่า ว้วปากวัวอย่างแรกมนบอกพวกเจ้าเอาเล็บมือนี่นะโอเคอันนี้อันนี้เว้าเลวมันสิเปื้อนโอเคมันสิเปื้อนเนาะแต่ว่ามันคือคนเป็นจริงอะ่ะเป็นเวลาเขาเขาเอามาแบ่งปันคมหูเขาเอาคมจริงมาเว้ามาเขาเอาเล็บมือนี่นะคูดแกอวมาเบิ้งพวกเจ้าคูดเบิง้งเห็นบ่มันสิมีขี้แค้วเขาอยู่ในเล็บมือเขาเป็นบ่ะล้อเบิ้งเด้พวกเจ้าล้อเบิง้งแต่ว่าสำหรับสำหรับค้อยเนาะหรือว่าสำหรับค้นทีแบบอาจจะไม่แค้วแบบทุกๆเดือนแบบอย่างที่นะ เ่ะเอามือคูดจ้าหน่กระยามันสิบบุมีขี้แขวพวกเจ้าเออนี่แหละคือความแตกต่างโอเคข่อยจริงอยากมาแบ่งปันน้องๆหรือว่าแบ่งปัน่นมันทุกคนอ่ะนะ<ม>และ้วเขาสิบบุมีขี้แขวข้อทีหนึ่งโอเคคูดจ้าหน่กระยาบุมีขี้แขวโอเคภายในหกเดือนเนี่ยบุมีขี้แขวอือเนาะสองมาแขวห้าสิบบุเป็นแมงแน่นอนพวกเจ้าเพราะว่าทุกๆหก,กเดือนหมอนห้าสิมาเบิ้งอยงู่ตลอดเดือนบ่ล่ะเบิ่งขานมันเขาจะาหุ้งซื้อมามันสิเป็นสิน่ะเป็นแล้วไดงแน่น่ามันสิเป็นนี่เขาจะต้องเขาจะต้องอันฆ่าแมงไื้ลอมาบมัน อเคตาบมันไว้แล้วก็เป็นบอกนั่นคือข้อที่สองข้อที่ดีเนาะข้อที่สามมาหนิข้อที่สามก็คือไปว่าเหือกขานี้นะพวกเจ้าพวกเจ้าสี่หลายๆคนเคยเห็นบอกว่านะคนบ้านเฮาแบบนอกจากคนที่สูบยาบอกเพือกขาเจ้าสี่เป็นดำๆแบบปังๆมันบอกน,นี่ก็เป็นสาเหตุนหนึ่งเหือกขาเจ้าเนาเนาะตาถ้าสมมติเวลาเฮามันมักินแคลหรือหกักษาแคลสิ่น้ำหมอเขาบอกได้แต่หักษาแคลเลยขาเจ้าหักษาเหือกเขานำพวกเจ้าอือม เห็นวะเฮ้ยขาสิมันจะเป็นแดงตั้งอยู่แบบคือแก้มผู้สาวน้อยขึ้นไม่สินะอันนั้นเด้อโอเคนาะโอเคคอยเกิงมาหลายแล้วให้ความหูเกี่ยวกับแคล่เนาะใครมีคำถามยังก็ให้นำถามทั้งรูมมนเด้อแต่ว่านนาวที่แน่ๆมันก็ต้องไปอนาไม้แคลวเด้อพวกเจ้าเด้อทุกทุกหกเดือนเนาะมัน สำหรับคนอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาสิบางที่อาจจะบ่มีบ่มีเงินมีคำสิบบ่ล่ะแต่กพยายาตต็พยายามเนาะเออโบน่ใจว่าบ้านเฮาเท่าไหร่เนาะแต่ว่านั่นนะพยายามอ่าทอนเงินทอน,ทอนคำแล้วก็ไปฮักษามันเนาะอืมถามว่ามันคุ้มบส่สิก็บ,บ่ฮู้เนาะแต่ว่านั่นน่ะถ้ามันเจ็บแค่แมงมาหรือแค่แค่มันแพงเนี่ยพวกเจแกแค,แค,แค่มันมันบ่สามารถปองขึ้นมาอีกแมน่นบ่ล่ะเฮาก็พยายามฮักษามันน,น่ะเนาะบ่ต้องท่ามันเป็นแมงแล้วไปเฮ็ดเด้อพวกเจ้าเด้อต้องฮักษามันก่อนเพื่อบ่ให้มันเป็นแมงเนาะ มันเป็นแมงแล้วก็เจ็บทรมานแล้วก็เขาก็ต้องได้แค้วตัวนั้นมันก็ต้องเสียไปมันก็เป็นแค่้ววองแค่้วแวงไปมันละฉะนั้นเงินด้ำพันบาทสองพันบาทสิกับพยายามเนาะรักษาทอดแล้วก็ไปรักษาแค้วไปร้องเบิงอแล้วสมัยตะกี้โอ้เป็นอีกอีกอันนึงที่แบบผู้ทำผู้แก่ผู้ที่คอยเคยได้ยินใครจำบอกคอยเนาะโอ้ไปไปคูดแค่้วคูดอย่างแปรนไม้แค่้วนไม่อย่างเชมันบุดีได้ไห้แค่้วเจ้าแบบ อีหยังซี่นะอันนั้นเป็นความเสื่อที่พิษเดี๋ยวอาจารย์เป็นความบอกเราที่พิษพลาดเนาะอออื่คอยโบเมนหมอเป็นบ่ละบราจะเป็นต้องฟังคุ้มคอยเป็นบ่ละฮับไปฮวงเงี้ยต้อก็ต้องฟังความอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เของหู้กันเท่าเป็นบ่ฮัไปหาหมอก็ต้องฟังความหมอเพราะว่าหมอเของหู้กันเท่าเลยมันวิสาไปวิสามันเป็นะถ้าถามเกี่ยวกับเรื่องเฮธุรกิจสิคอยอาจจะคอยอาจจะหู้เป็นบ่ละบ่น้อยกระไรเป็นบ่พอาะคอยเฮธุรกิจสิน่ะมันเป็นวิสาไปวิสามันพวกเจ้าเนาะโอเคพร้อมแล้วสิพากันไปเลยอ่าคอยสิพาให้เบิ่งถนนทางไปก่อนเด้อ เจ็บสวงในสวงในไอ้แน่บอ,อันนี้มันถนนหนทางหลังไปเด,ดี๋ยวแกเด้อมันกับบรได้ไกลหรอมันอยู่แถวหมบ้านขอนี้นะมันฝนตกนะสองสามมื้อนะบอกเขายิางบัได้ออกหอ,องเงิน ฝนตกได้สองสามมื้อแล้วพวกเจ้าโอเคตอนนี้เขาก็กำลังสีฮอตแล้วเนาะพวกเจ้าเนาะได้ฮอตอะไรด้วเนี่ยบอนนั่นนะ่บนนะบอนคลีนแคลวค่อยเนาะอันนี้บอนนานะบอนหมอแคลวเนาะคลินิกหนะมอแคลวเนาะหมอแคลวประจำเขานะฮอาแล้วพวกเจ้า อันนี้มันเป็นประวัติแค่คอยได้ไหมบอสมันสีเป็นมันสีวิ่งสีแว่งแก๊งใดบอสมันขย้อสีมีประวัติแค่คอยมันเลยบอสนี่จะเล่นมนบอสละแล้วคอยจะเบิรงอันนาอุปกรณ์เด้อนี่นี่คืออุปกรณ์ที่เจ้าเสียหนไม้แค่คอยเนาะเห็นบอสสีนี้มันสีอยู่ในคอมพิวเตอร์มันเลยเนาะเห็นบอสอือฮึเรามีอีกอหนึ่งอยู่ที่หัวคอยเนาะ เดีอันนี้นี่นะโอเคเดี๋ยวข้าเสียนไม้ขเข่วกันเด้อโอเคเจ้าก่อนเท้าสีนั่นเนาะเขาต้องแห่เท้าอันนั้นน่ะฆ่าเสื้อลาก่อนสอเเสร็จแล้ว นีห้ามกินนะพวกเจ้าเรนี่เขาแค่ลร่างซื่อเสหยงบอยกบอยกเขาจะต้องอันนั้นนะที่ติดที่สฐานเพราะมันเป็นช่วงโควิดนะอ๋อเคสนอ oh, okay. so, uh, I know I I have the promise but I didn't do it yet you know the truth oh, the I have to do it I promise okay that's okay at some point you know No, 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 no. I, I think and then after this time, I promise. <Yeah. S 2> <laughs> I know I a l s d promise, but like, crazy, n o หมอบอกค่อยเป็นลกันนะแชวนะแควที่มันบได้ใส้ประโยชน์แล้วนแควตัวสุดท้ายเลยพเาทงรุมทางเทงนะแต่ว่าค่อยพยายามเจ็บเนาะไปบอกหมอเด้อนัด2-3าบอกไป 6เดือนนะเขาจะต้มีการประเมินว่าแก้วเขาไปโฮสเทลแล้วเนาะเอาดีเซลเนี่ย oh, <laughs> yeah, last time and the other ones Well last time when you originally came in I was running late and I I guess you had to go back to work and I was like oh no so bad sorry no fun There's a lot of extra steps you know with mm hmm. the whole COVID thing yeah so. Do you need to reposition that? I think that's okay. Yeah. Mm -hmm. Your teeth have been fine though? Yeah. No issues? Mm hmm. Okay. Yeah, we just can't make you a night guard until you have those teeth out. Where You, you know how you have a lot of tips in some of your teeth? Mm -hmm. Where you chip them? You don't want to make a night guard until those teeth are out because then it's not going to fit right. Mm -hmm. You mm -hmm. know. Two one one. One one one. One one one. vẫn better? một tay ra mệt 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 mất. mệt cái mệt mệt hết mệt mệt cháu. สุขภาพไปสองผมเนาะโอ้พวกเจ้าเกือบตายเนาะเห็นบ่เนื้อแควเห็นบ่ขามันบ่สะอาดเป็นบออย่าลืมเด้ออ่าคือว่าอะไรนาอ,อย่าลืมไปอนามัยแควเนาะเพราะว่าหนึ่งบ่มิกินปากซองบ่มิขี่แควเนาะสามก็คืนอนะเหือกข้าวมันสีนั่นเนาะ ซีก็คือแค่ห้องบุเป็นแมงเนาะอันนี้แหละทิ้งที่สําคัญเด้ออือ่ากับบุ้งว่าราคาเท่าไหร่เนาะอยู่บ้านเขาแต่ว่าอยู่พี่เดอ้อค่ะจะโซนราคาผมจะบงอกเห็นปะราคามันสามร้อยกับสามดอลลาร์ผมจะอ่าสามร้อยกับสามดอลลาร์เห็นปะอยู่เมกามันน่าจ,จะแพงแต่ว่าอยู่บ้านเขาบุ้งวันเท่าไหร่เด้อไปกวดบังเดอ้ออือหื้อ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แหลนะเนาะภัยมักคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เนาะถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองและก็ต่อสังคมนะเพื่อเป็นแหรงกำลังใจให้เราโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอเกล้าคำบาสบายดีบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่เด้อ See you